All New D-Max 1.9 กับ All New D-Max 2.2 Max Force ตัวไหนดีกว่าแรงกว่า วันนี้ผม MBRC จะพามาหาคำตอบกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอ็ม
เมื่อกี้มีเกริ่นๆกันเรียบร้อยแล้ว
ครับ
วันนี้อยากจะมาถามทางแบงค์เพราะว่าเห็นว่าเพิ่งออกรถ 2.2 มาเลย
ใช่ครับผม
เพราะว่าต้องเกริ่นนิดนึงก่อนแบงค์เนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์โตเกียวของตัวเองอยู่
ใช่ครับ
ก็เลยต้องออกรถมาเพื่อที่จะวิจัยแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์
พัฒนาใช่ครับ
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการขับของ 2.2
ใช่เลยใช่เลยครับพี่
น่าจะทำมาสักพักละถามเลย 1.9 กับ 2.2 รุ่นไหนดีกว่า
ถามว่าถ้ารุ่นไหนดีกว่าก็คือว่ารุ่นใหม่มันต้องดีกว่าอยู่แล้ว
2.2 ก็น่าจะดีกว่าอยู่แล้ว
ใช่ครับ
การแต่ง 1.9 กับ 2.2 เนี่ยมันต่างกันยังไงครับ
ก็คือมีเรื่องระบบปั๊มหัวฉีดแล้วก็กล่องหลักก็คือแต่เรื่องปั๊มหัวฉีดไม่น่าจะมีปัญหาแล้วเพราะว่ามันก็ระบบเดียวกับ
ครับ
4JJ3 ครับแต่ในเรื่องของการ remap กล่องหลักอะณวันนี้เนี่ยวันที่
2 เมษายน
2 เมษายน 2568ยัง
ยังไม่ได้
remap ไม่ได้นะครับ
ยัง remap ไม่ได้โอเค
นอกจากว่าเราจะต้องเปลี่ยนกล่องหลักให้เป็นกล่องหลัก
ตัวกองหลัก
4JJ3
4J3
แล้วก็ทำเซ็นเซอร์ใหม่ให้มันสตาร์ทง่าย
แต่อย่างอื่นคือทำได้แล้ว
อย่างอื่นก็คือทำได้แล้ว
ถ้าอย่างนั้นถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยทำใน 1.9 คือทำง่ายกว่า
ตอนนี้ปัจจุบัน 1.9 ทำง่ายกว่า
ตอนนี้นะ 1.9 ทำง่ายกว่าก็คืออย่างนี้ถ้าเกิดเราจะพูดกันตรงๆเจ้าของรถ
ใช่
1.9 เนี่ย
อ่า
จริงๆแล้วก็แทบจะไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนรถ
ไม่จำเป็นต้องไปออกรถใหม่
ไม่จำเป็นต้องออกรถใหม่แล้วกันคุณก็มาทำ
ใช่
modify นิดหน่อย
นิดหน่อย
ซึ่งจริงๆมันเริ่มต้นก็คือแค่หลักพัน
ใช่หลักพันครับ
ของแบงค์ตัวต้นเป็นตัวไหนครับ
ก็ remap กระป๋องทำท้ายราง 4,500 บาท
4,500 บาทก็คือแรงขึ้นมาแล้ว
และรู้สึกเห็นผลประมาณ 70-80% เลย
70-80% เลย
สองมาแต่งได้
ถ้า 2.2 step เบื้องต้นที่ยังไม่เปลี่ยนกล่อง
ถ้ายังไม่เปลี่ยนกล่องตอนนี้ใส่กล่อง ECU Shop ครับผม
กล่องพ่วง
ของพ่วงปลั๊กสายไฟตรงรุ่น
โอเค
13,500
ได้ขึ้นมาประมาณทะลุ 200ทะลุ200 แน่นอนอันนี้ไม่ใช่แต่เบื้องต้นก่อนแต่ถ้าเกิดใครใจถึงอยากลองเร็วๆก็ต้องเป็นกล่อง
มีซันรุ่น 200 แน่นอนครับ ใช่ครับผม ก็ เปลี่ยนกล่องเป็นกล่องหลักเป็นกล่องหลัก
4JJ3
4JJ3
ตัวนี้อยู่เท่าไหร่ครับ
ณตอนนี้คือชุดที่เป็นกล่องท่อ remap กดบูท
20,000 นิดๆแล้วกัน
20,000 นิดๆแล้วกัน
อยากรู้ราคาจริงๆก็โทรเข้ามาถาม
ใช่แต่ถ้าลูกค้ารอ
ถ้าลูกค้ารอ
remap ในกล่องหลักเดิมได้
ได้กล่องหลังเดิมได้โอเค
4,500
4,500
ถ้ารอได้รอ
รอเถอะ
รอเถอะครับผมรอเถอะ
รอเถอะ แต่ถ้าใจร้อนมากๆก็มากล่องพ่วงไปก่อน
ใช่ครับของพวกมัน
ก็ได้ขึ้นมา200ม้าบวกๆก็ขับสนุกแล้ว
ใช่ ครับแต่ยังมันแบบว่ามันยังสับไม่ระเบิดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ยังติดท่อในเรื่องของ DPF ที่ยังปิดไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
ใจร้อนใส่กล่องพ่วงไปก่อนแล้วมา remap ทีหลังปิดโค้ด
อ่า ใช่
ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันครับได้เหมือนกัน
โอเคอันนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดี
ครับผม
นะ200แรงม้าแล้วก็มาทำทีหลังได้แม่ครับแล้วโอเคเราพูดเรื่องประสิทธิภาพไปแล้ว
ครับ
แล้วเรื่องการขับขี่ช่วงล่างแล้วก็เรื่องประหยัดน้ำมัน1.9 กับ 2.2
ก็ถ้านับเดิมๆ
เดิมๆอ่ะเดิมๆ
2.2 ประหยัดกว่าจากที่ผมทำคลิปออกไป
ทั้งๆที่เครื่องใหญ่กว่า
ใช่ครับประหยัดมากๆ
เครื่องใหญ่กว่าขับดีกว่าแต่ประหยัดกว่า
ประหยัดไป 1.9 ประหยัดไป 3.0 ยืนยัน
ยืนยันเลย
รถเดิมๆยืนยัน
แล้วถ้า 2.2 เดิมๆไปบรรทุกใช้งานพอได้ไหมครับเอาประมาณแค่ตัน2ตัน
ผมว่าได้เลย ผมว่าได้เลย
ตัน2ตันไม่มีปัญหาแต่ถ้ามากกว่านั้นล่ะอาจจะต้องเติมของหน่อย
ไม่มีปัญหา ต้องเติมของหน่อยเพราะว่าอาจจะต้องมีการพวกแก้วาล์วแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องพวกแบบว่าถ่ายน้ำมันเครื่องไวขึ้นพอรถมันเครื่องมันเล็กแล้วเราใช้รอบสูง
ว่ามีเครื่องที่รู้สึกว่าขับดีกว่า
ใช่ครับรู้สึกว่าขับดีกว่า
แล้วก็
1.9
1.9
แต่ในเรื่องของ 3.0 3.0 ช่วงต้นขับดีกว่า
ถ้าอย่างนั้นจริงๆพอจะสรุปได้เหมือนกันว่าอย่างที่บอกไปตอนแรกเจ้าของรถ 1.9 ยังไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนรถก็ได้อยากขับสนุกขึ้นจริงๆก็มา modify
ครับ ยังไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนรถก็ได้ ทำแค่ชุดหลักพัน
เพราะว่า 1.9 นี้น่าจะขายไปเป็น
นะตอน
น่าจะชุดโปรน่าจะเป็นพันชุดนะมั้ง
ถ้านะตอนนี้ถ้าถามว่ารถหน้าร้านณวันนี้ มีรถอะไรมาทำเยอะที่สุด
ครับ 1.9
ก็ผมตอบได้ว่าเป็น 1.9
เพราะฉะนั้นมันการันตีอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ว่าทำเนี่ยยังไงก็จบขับดีด้วย
ใช่ครับ ถูกต้องครับพี่
ส่วน 2.2 ถ้าไม่รีบ ก็รอแป๊บหนึ่ง
รอแป๊บนึงรอให้พวกอย่างที่ผมเกริ่นไปว่าพวกโปรโตคอลไอ้แล้วมันยังไม่เปิด ยังมันไม่เปิดให้เราอัปเดตโหลดไฟล์ออกมาอะไรออกมาแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องใช้เครื่องมือตัวไหนในการดูดอัด ใช่ครับพี่
2.2 ก็รอหน่อย
รอหน่อยแล้วกันครับ
นะครับแต่อร่อยแน่นอน
อร่อยแน่
เดี๋ยว แบงค์บ้านนาจัดให้
ใช่รถอยู่นี่แล้วยังไง
รถอยู่นี่แล้ว
มันอร่อยแน่นอน
รถคันนี้เนี่ยทางแบงค์จะมีอัปเดต step การทำอยู่เรื่อยๆทางเพจแบงค์บ้านนา
ใช่ครับ ทางเพจแบงค์มะนาครับผม
ก็ฝาก FC ติดตามด้วยนะครับทางเพจแบงค์บ้านนาได้เลยโอเคครับแบงค์วันนี้ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ